เทวดาองค์ใดก็ได้ จงช่วยเห็นใจความรักของเราทั้งสองคน ขอให้ความรักของเราทั้งสองคน เกิดขึ้นด้วยปาฏิหาริย์ด้วยเถิด อินทิรา ฉันจะช่วยเธอให้ได้
ด้วยอานุภาพแห่งความรัก ทำให้ปาฏิหาริย์มีจริงครับท่านผู้ชม นี่คือปาฏิหาริย์แห่งหัวใจ
อินทิรา
หายแล้ว หายแล้ว เอ๊ะไม่ต้องยองไม่ต้องยองนะ ไม่ต้องยองนะ ไม่ต้องยองนะ
อินทิรา
เอ๊ะ
เจ้าหายแล้วจริงๆใช่ไหม นี่ไม่ใช่ความฝัน
หายแล้วเราไปดูตัวแค่
ดูอะไรนะ
ตัวแค่ ตัวแค่
แล้วจะไปดูที่ไหน
ที่นี่ ที่นี่นั่นแหละ
ไม่ไปเดี๋ยวโดนกิน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง
เอาละอินทิรา ฉันสัญญานะ ในชาตินี้ฉันจะดูแลเธอ ไม่ยอมให้ใคร มาทำร้ายเธออีกฉันสัญญา
นี่คือเดสตินี
ในเมื่อสองคน โอเคพวกเราขอ say goodbye พวกเรามาฝาก ดวงใจ มาฝากกันไว้ ที่นี่ หากชาวพิจิตร ท่านยังติดใจ โอกาสหน้า ฟ้าใหม่ ยังม
หมดเวลาทำการแสดง
ี
เฮ้ย
ไว้พบกันใหม่ครับผม
ลาแล้วจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณชาวพิจิตรมากๆนะครับน่ารักมากๆ
เฮียเฮีย
แฟนช้าขอลาไปก่อนผมขออวยพรให้นอนฝันดีแฟน